โอ้ยเกินไปมุยบะหมี่ต้มยำหมูสับแซ่บๆค่ะ เมนูนี้คือเกินไปมากๆ เพราะเป็นเมนูที่เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะชื่นชอบ เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวอยู่ตามข้างทางนั้นเป็นความว่าอะไรแปลว่าก๋วยเตี๋ยวคือยอดนิยมในดวงใจเราระดับหนึ่งขั้นตอนแรกนะคะเราก็เอาหมูนะคะ ไปรวนก่อนใส่ซีอิ๊วนิดนึงนะคะให้มีรสชาติแล้วก็มาต้มเส้นกันค่ะวันนี้ใช้บะหมี่ผักนะคะ ไม่เป็นการทอดด้วยแล้วก็ไม่ต้องมันแบบต้มมากนะคะ เพราะเดี๋ยวมันจะเปื่อยเกินไปนี่ค่ะ มาทุบพริก เอ้ยมันพริกตรงไหน นี่มัน เม็ดมะม่วงหิมพานต์ใช้แก้วค่ะ เพราะว่าชาวคอนโดเวอร์ผ่ามะนาวกันค่ะ ก็คือมะนาวลูกใหญ่มาก เครื่องปรุงทั้งหมดก็มีเท่านี้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะนำน้ำตาลดอกมะพร้าว Coconi นะคะ ลงมาก่อน วันนี้เราก็ไม่เน้นหวานมากนะคะ แล้วก็ใส่น้ำซุปหมูสับของเราอุ้ยฟินอ่ะแค่นี้ก็รู้แล้วว่าอร่อยอ่ะเอาจริงป่ะจากนั้นก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนะคะ แล้วก็บีบมะนาวลงไปตามความชอบเลยค่ะ ก็คือมะนาวลูกใหญ่มากอะซีกเดียวก็น้ำเยอะแล้วใส่พริกแล้วก็ใส่แม่มะม่วงหิมพานต์บดค่ะหรือเป็นถั่วลิสงบดก็ได้นะ แล้วก็ใส่ผักชีค่ะ โอ้ยจะเสร็จแล้วว่ามันง่ายมากเลยอ่ะทุกคน นี่ปรุงตามใจชอบแล้วก็ราดบนบะหมี่ที่เราลวกไว้แล้วเลยค่ะ โอ้ยน่ากินอ่ะโรยผักชีเล็กน้อยเสร็จแล้วทุกคนบะหมี่ต้มยำก็เรียบร้อยแล้วค่ะอุ้ยน่าทานมาก แล้วก็แบบปรุงได้หมูเท่าไหร่ก็ได้ข้างหลังคือเติมได้อีกนะ เกินปุยมากนะคะสำหรับเมนูนี้ลองไปทำดูนะคะ